สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ท่องเที่ยวเทครับวันนี้เราจะมารีวิวน้ําดับเพลิงครับมันเป็นปืนฉีดน้ํารถดับเพลิงครับรถดับเพลิง <c oughs> โอ้โหคนอีกคนนอนทำไมนี่ถ้ากดปุ่มนี้น้ําจะออกตรงนี้เราคอยไปเติมน้ํา ดกค่ะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะโอ้โหขัดขัดแกะด้านนี้ก่อนก็แล้วกั ที่แบบนี้เลยโ,เโ,โหเขิงไปไโออกออกโกเป็นแบบนี้ค่ะน่าหมุนได้อ่ะหมุนได้นี่ใบอะไรอ่ะใบบเพลิงอ่ะคน,นคนนีไงพ่อ กันเ,เลยนะคะลดดับเพิงเหมือนก่อนนี่ที่เติมน้ำอยู่ตรงนี้นี่ที่เติมน้ำอยู่ตรงนี้เติมน้ำใส่ตรงนี้กดเติมน้ำก็จะพุ่งออกมาทางนี้อหมุนได้ด้วย <c oughs> ม,ม่แจะหมุนได,ด <c oughs> น้คนดับเพิงด้วยสองคน คนขับไม่มีหรอคนขับเป็นใครอเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะคะเติมน้ำอ่าอ,อ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ไไมเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอ้าว มันได้เลื่อนมเลยมันได้เลื่อนได้ไหมนเนยเื่อนได้ร่งเรื่องโอเรื่อไม่ได้ะโดดขึ้นเลยออ้อคนนี้ก็ได้ยคี้ถือปืนเเครื่องฉีดน้ำต่อสายป างไหนไฟไหมอะโอ้ยหล่นมันหล่นเข้าฝายยางเหมือนอันนี้ดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างัมยกมาช่วยอรอบสิยกยกขึ้นแล้วหมุนเป็นยังไงวะข้างล่างเป็นไง แบบนี้มันได้เลื่อนแรงเล็ไม่ได้เติมน้ำอะไรไหมพ่อเรามาลองใส่น้ำกันเลยนะครับโอ้น้ำเย็นยกยกยกลุ๊บอ้ยฮะแ๊บเดียวเต็ม ฟองอะไรเนะี่ยมันทำให้เราเทไม่ได้ฟองอากาศดุมันดันอ่ะโอ้ยกะฟองอากาศเราดันเข้าไปไม่ได้อะ่ะมาลองแค่นี้ดูสิอุย้ยมันแตกอ่ะโอ้ยกฟองอากาศ

ขึ้นหมดแล้วโอ้โหข้างล่างมันปิดจุกปิดปิดระเพิงขอเป็ดปิดนีดดดด่ได้แล้วเราต้องฉีด <c oughs> ดิเอาอะไรอีกเนี้ยฉีดแล้วก็ กดไม่ได้ดูดูด,ดูกดไม่ได้ต้องให้คนมาทุบเปล่าจะเราจะขึ้นเลยครับฟอยมอยฟอยมอยอ้าวตั้งไม่ได้อ้าวขึ้นเลยๆที่กินเขาติดกาวนะเลยอันนี้นไม่ได้ปินปีนปีนปีนยืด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 แล้วก็ ยืดแล้วก็ยืดก็ยืดโอ้ไม่นะติดติด,ด,ด,ดปีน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 ไปนคนไม่้างบนอ๋มอมุนไหนไม่เห็นฟไฟไหม้ฟักทีเลยไหนไม่เห็นฟไฟไหม้ฟักทีเลยกดลงไปกันดีวกว่าเ็บเสียงรถดับเพลิงดังไงนะ

กัแล้วคนขึ้นรถรถจะไปแล้วไม่มีไฟไหม้ใครมาหลอกกันเนั่งน,นี้นข้างลง่างครางล้วให้ตรงรูให้ตรงรูให้ตรงรูงรไปแล้วรถดับเพลิงไหนไม่เห็นฉีดน้ำได้เลย กดตรงไหนเขาหลอก<ช><ช>มั้ง <c oughs> ลองดูกันมว่ามีกดกันกดไม่ได้บุ้ยอ่ะเ็จคิดไม่วอ,อกว่าจะเล่นอะไรต่อดีน้ำตับเพิงเหรอคะไม่รู้อันนี้เราจะมาถอยเข้าวกันครับ ถอยเข้าด้าน้เนี้ต้องระังเข้าเร็วเร็วไปเจ๊ก้อนหนึองออกบ้างเลยขกินได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว รถดับเพิร์ขึ้นได้แล้วเติมนะำแล้วไม่เห็นฉีดเลยเติมแล้วลงคืนโอ๊โอ๊ะโอ๊เวลาลงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตาม s u oh, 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 b s c r กดกระดิ่งทิ้งล่างนี้ให้ผมเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย